สวัสดีครับทุกคน วันนี้ถิ่นเกษตรบ้านเราขอพาทุกท่านมาชมการทำคอนโดมดแดงนะครับ ผมก็จะใช้วัสดุไม้ไผ่แบบง่ายๆ เป็นวัสดุเก่าของ อ่าการ ทำเลี้ยงตั๊กแตนนะครับผม ก็จะเป็นขาเก่า ตัวเก่าที่ผมทำการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ก็เพื่อเป็นการที่จะไม่ต้องทิ้งวัสดุเก่าๆ ผมก็เลยลองมาทำมาประยุกต์ ในการทำคอนโดเลี้ยงมดแดงนะครับ นี่ครับผม ผมก็ใช้เศษไม้ ใช้เชือกผูก ไม้นะครับ เป็นริ้วๆอย่างนี้นะฮะ ครับผมประมาณนี้ครับผม ผมก็จะเจาะรู ตรง ใต้กระป๋องนะครับ ก็จะมีทาง ผมก็จะทำทางให้เขาเดินขึ้นนะครับ ให้มดเดินขึ้นนะครับ อย่างนี้ฮะ เดินขึ้นไปก็จะเข้าไปใน ขวดโหลนะครับผม ผมก็จะเจาะรูระบายอากาศด้านบน ประมาณ สี่รูนะครับผม ส่วนด้านล่างผมก็ จะทำให้เขา อ่า ก็เป็นบันไดเก่านะครับ ผมก็มาประยุกต์เอามาพิงมาให้เขาไต่ลงมากิน ด้านล่างนะครับ ผมก็จะใส่เป็นน้ำหวานนะครับ ก็จะมีน้ำหวานมีพวกแมลง หรืออะไรต่างๆนะครับ ที่ผมก็จะก็จะมาให้เขากินตรงนี้นะฮะ แล้วเขาก็จะทำการ ขนย้ายเข้าไปในรังด้านบนนะครับผม ก็จะเป็นการทำคอนโดมดแดงง่ายๆนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ส่วนโถขนมนี้ คือ เราซื้อมากินอยู่แล้วนะครับ ก็ พอเรากินหมดแล้ว แล้วก็นำมาใช้นะครับ วันนี้ผมก็จะทดลองดูว่า โถขนมสามโถนี้ มดจะเข้าไปอยู่อาศัยทั้งสามโถเลยหรือเปล่า เราต้องติดตามในขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะลองหา รังมดแดงประมาณสามรังนะครับผม ก็จะมาวางยองไว้ตรงข้างบนนี้นะครับ ดูซิว่าเขาจะเข้าไปทั้งสามโถเลยหรือไม่ ป่ะ เดี๋ยวผมก็จะไป หารังมดแดงมาใส่ก่อนนะครับผม ตอนนี้ผมได้นำรังมดแดงมาสามรังแล้วนะครับผม ครับผมก็วางไว้ด้านบน ตอนนี้เขาก็กำลังตื่นตระหนกตกใจนะครับ กำลังไต่กันยุ่ยเยี้ยเลยนะครับผม บางตัวก็มา สอดส่องดูโถนะครับ ครับนี่ก็เป็นสะพานไม้นะครับ ที่ผมสร้างให้เขาไต่ขึ้นเข้าไปในโถนะครับ ประมาณ สองสาม วันผมก็จะลองมาเช็คดูนะครับว่า ผลจากการที่เราทำแบบนี้ นำมดแดงมาวางไว้อย่างนี้ เขาจะสามารถเข้าไปอยู่อาศัยในโถที่เราเตรียมการไว้หรือเปล่านะครับผม แต่ก่อนอื่น หากใบไม้ เขาเริ่มแห้งเริ่มอะไรผมก็จะค่อยหยิบออกนะครับผม เพื่อที่จะไม่ให้เขามีสถานที่อยู่ของเดิมนะครับ เขาอาจจะย้ายไปที่ตรงจุดใหม่นะครับ แล้วก็มองเล็งไปที่ว่าเขาน่าจะเข้าไปตรงโถที่เราจะเตรียมไว้นะครับ เมื่อผมนำรังมดแดงมาไว้แล้วนะครับ ผมก็ นำ อาหาร ข้าวคลุกกับ เม็ดอาหารปลาดุกนะครับ แล้วก็ ใช้น้ำหวานผสมกับน้ำ มาใส่ไว้ให้เขานะครับผม เขาก็จะกินทั้งข้าวทั้งอาหารทั้งน้ำและก็น้ำหวานนะครับผม เพื่อที่จะไปยังเลี้ยงชีพของมดแดง ในรังของเขานะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเปิดตัวนะครับผมสำหรับในการเลี้ยงมดแดง ครั้งแรกนะครับ กับการทำคอนโดครั้งแรก เอาไม้ไผ่ ที่เราไม่ใช้แล้วนะครับผม เป็นกรงเก่าของตั๊กแตน เรามาประยุกต์มาดัดแปลงมาเลี้ยง มดแดงคอนโดนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ หากใครสนใจที่จะเลี้ยงมดแดง หรือศึกษา ก็ลองทำดูนะครับผม ใช้งบ ประมาณไม่มาก หรือใช้ไม้ไผ่แบบผมก็ได้นะครับก็จะไม่เสีย สตางค์สักบาทเดียวเลยนะครับ แล้วก็จะเสียแรงในการทำแค่นั้นเองนะครับผม อีกประมาณ สองสาม วันผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า มดแดงเขาจะเข้าไปที่คอนโด โถที่ผมเตรียมไว้หรือเปล่านะครับผม วันนี้ก็ ถือว่า เป็นการเปิดตัวในการเลี้ยงมดแดงครั้งแรกนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม วันนี้ถิ่นเกษตรบ้านเราต้องขอลาไปก่อน หากท่านชอบคลิปแนวนี้นะครับ โปรดช่วยกดติดตามช่วยแชร์ด้วยนะครับผม ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ